คือกว่าจะได้เสด็จนะลงมาก่อนเพื่อนแต่ว่าแบบลง
ลงมาเหรอนี่
เออ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ยะหลิ่งแล้วก็ตรงนี้บ้านยะหลิ่งบ้านตรงนี้มันจะเก่าแล้วก็มืด สักหน่อยค่ะแล้วไปแล้ว มองไปทางอีกฝั่งนึงอะค่ะก็บ้าน123จะเป็นโรงน้ำแข็งเก่าอะค่ะ สัญลักษณ์ก็คือสังเกตก็คือ ให้สังเกตงาน
โอ้อันนี้ก็คือปั้น นี่ก็คือคนต่างแดนมาใช่ไหม เป็นวัตถุโบราณที่จำลอง
ของจริงมันชอบเหรียญ10 บาท
อ๋อแต่ว่านี้ก็อ๋อเพราะว่าไฟกระพริบอะมันก็จะเห็นเป็นกวางกระโดดกับคนเต้นรำใช่ไหม สุดยอดทุกคน อ๋อแล้วก็คือมันจะเป็นศิลปะที่เล่นกับการกระพริบตาของคน เลิศเลิศ
กาแฟไหม
อุ้ยอันนี้อร่อยอร่อย
อันนี้คุณคืออะไร
นมกะทิ
อ๋อ
ทุกคนก็คือจะเป็นขนมมอดนะคะ
ขนมหม้อนี้คือ มันเป็นยังไงคะพี่นิว
ก็คือมันจะเป็นผงๆนั่นเอง แต่ว่ารสชาติของมันก็จะหวานๆแต่อร่อยมากนะคะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไร
ลองกินลองแกะอร่อยมากเลยค่ะ
มันจะเป็นผง
ยังไม่ได้กิน
ๆอุ้ยใช่แล้วมันเป็นแบบ เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมที่เคยกิน
เหมือนที่เคยกินตั้งแต่เด็กๆใช่ไหม
ใช่เหมือนเดิมที่เคยกินแต่เด็กๆเลยค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบเหมือนน้ำตาลใช่ไหม
อ่า แล้วก็พอกินไปมันก็จะแบบละลายในปาก
อืม อร่อยมากเลยค่ะ แล้วมันมีกะทิด้วยมันมีแบบมีพร้าว มันเป็นพร้าวสับ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> เขาคั่วแล้วเขาเอามาสับ
เออเออ
กับน้ำตาลนะคะ
ก็คือดีใช่ไหม
ดีมาก
นี่ก็คืออันนี้ได้ขนมอันนี้มาขนมอะไร ไม่รู้ขนมอะไรแต่ว่าเคยกินตอนเด็กๆอันนี้ขนมอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
อะไรหวาน
แล้วก็อันนี้ขนมอะไร ขนมอะไรนะ
อาลัว
อาลัวซึ่งแบบอร่อยเวอร์อันนี้
จริงค่ะอร่อย
แต่ ยังไม่ได้กินเลยนะแต่ว่าบอกอะไรแล้วแต่ว่าดูทรงอร่อยเดี๋ยวขอลองกินสักหนึ่ง มีอะไรบ้างแม่
ตา
มี ไอ นี่เดี๋ยวกาจะอ่านนะใครจะเอาอะไรหรือว่าจะดูผ่านด้วย
ไหนลองอ่าน
มีไอศครีมถั่วเขียวมีไอศครีมถั่วเขียวทรงเครื่อง
ถั่วเขียวเท่าไหร่
ไม่มีราคา
ไอพีมึงเลยติดตามวันนี้
ไม่
ไม่เจ็บพี่ติดตาม
ไม่
ไม่รู้ก็ เข้ามาติดตามเนี่ยพี่ติดตามแต่ในกล้า
อืม
แต่ตอนไลฟ์สดนะ
หอมควันเทียนด้วย
เหลือแต่โต๊ะที่เหลือปอบกรามกรามกราม
อร่อย
เพราะว่าพี่ชอบไข่เค็ม นี่คืออะไร
อาลัว
คืออะไร
อาลัว
ไม่รู้จัก
อาจารย์ที่
อืมเกิดอะไรเดี๋ยวนะ
อร่อย
ว่าหนุ่มเตียนอะไรแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
อาลัว
จ่ายนั่นแหละอาลัว
แต่นี่แล้ว
อามรีวิวหน่อยว่าอร่อยไหมอันนี้ก็คือดาราดังภาคใต้นะคะไลฟ์สดทุกคืน
นี่ขนมเทียนเหรอ
ขนมเทียน
กินโจ๊ก
มันคืออาลัว
เอาไปเอา
อาลัวอะไรไม่กินหวานใต้เบอร์
นิวใช่ไหม
นะครับ
อร่อยค่ะ อร่อย
นี่นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวรีวิวแป๊บนึง
ที่เบอร์เกอร์หนึ่ง
แป๊บนึง อร่อยอร่อยแต่ว่าอร่อย
อร่อยมันกลิ่นอะไรขึ้นหมวกวะ
ควันเทียน
อืม
ร่มเย็น
ขนมเทียนไม่กูขนมเทียน
อันนี้ก็จะเป็นร้านเภสัช อะไรเนี่ยนี่นะคะตามป้ายเลยอ่านไม่ออก เป็นแบบสมัยก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราก็อยู่กันที่เมืองเก่าจังหวัดสงขลานะครับซึ่งตอนนี้เราพบดอกไม้ที่มีชื่อว่าดอกทองอุไรครับซึ่งเป็นดอกสมบูรณ์เพศอย่างหนึ่ง ที่พบได้ในมหาวิทยาลัยทักษิณหรือพบได้ตามข้างทางนะครับผมซึ่งเป็นดอกไม้ที่ค่อนข้างที่หาง่ายแล้วก็เราสามารถนำไปศึกษาได้ในลำดับถัดไปครับผมขอบคุณครับ
สวยมากพระที่เราแบบ ได้กลิ่นปลาจิ้งจั้งนะเอาจริงๆ
กินตรงกลางแล้ว มาดูหรือยัง
ไม่มีที่กั้นอะไรเลยเนาะ